สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้เจอเลย วันนี้ไม่ได้ทำคลิปยาวเลยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ว่างนะ ไอชาไปงานโรงเรียนลูก งานโรงเรียนว่าซั่น งานโรงเรียนลูก กลับมาก็เหนื่อยมาก เพราะอากาศมันร้อนข้างนอกอะ คนก็หลาย พากันนั่ง ฮ้อน กลับมาแล้วก็นอนเลยค่ะทุกคนค่ะ นอนเว็น นอนยาวเลย นอนตื่นมาอีกที 5 โมงแลง ข้าวก็บ่ได้กิน คาแต่นอน อันนี้ทำโรตีนะคะ โรตีรอบค่ำนะคะ เสียงตบโรตีที่คุ้นเคยใช่ไหม นานๆ ทีไอชาสิออกจากบ้าน ทำไมแขนฉันดูใหญ่จังเลย กล้ามฉันอ้วน วันนี้ทำโรตีดึกเด้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งละ เพิ่งจะมาเฮ็ดโรตี บอกเลย ทุกคนเป็นไงบ้าง ระวังเด้อ โรคระบาด โรคแอนแทรกซ์ระบาด น่ากลัวมาก ก็สงสารคนที่แบบค้าขายเนื้อด้วยเนาะ ขายเนื้อ ก็สิ ช่วงนี้ก็สิงด คนก็สิบ่ค่อยอยากซื้อเนื้อ คนย้าน ย้านเพิ่นปิดกล้อง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไอชาไปละ ไอชาสิเฮ็ดโรตี เพราะว่าถ้าตั้งกล้องไว้เดี๋ยวย้านเทื่อบางทีแม่ย่าหรือว่าป้าเพิ่นย่างเข้ามา เดี๋ยวเพิ่นจะเผลอเข้ามาในกล้องนะ <laughs> เขาไม่ออกกล้องกันนะทุกคน เดี๋ยวหน้าเพิ่นสิออกมา ออกกล้อง ขี้คร้านไปไล่ตัดคลิป โอเคค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน